Welcome back Thai-Car Zone วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ SUV รุ่นเรือธงที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งอย่าง GWM Tank เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก รถคันนี้ไม่ใช่แค่ SUV ขนาดใหญ่ธรรมดา แต่เป็นการรวมเอาความหรูหราระดับพรีเมียม สมรรถนะออฟโรดระดับสุดยอด และเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ในคันเดียวอย่างลงตัวสำหรับตลาดประเทศไทย ซึ่งกำลังให้ความสนใจกับรถแนวใหญ่หรูและลุยได้จริงมากขึ้นแทงเก้าร้อยจึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่อาจเข้ามาเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ SUV จากประเทศจีนไปอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่แรกเห็น GWM Tank เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก ก็ให้ความรู้สึกดุดันและน่าเกรงขามกระจังหน้าขนาดใหญ่ชุบโครเมียมแบบเต็มแผงออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและทรงพลังไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ทรงเหลี่ยมคมชัดเพิ่มภาพลักษณ์ความล้ำสมัยกันชนหน้าขนาดใหญ่เสริมด้วยแผ่นกันกระแทกสำหรับการลุยทางวิบากทำให้รถคันนี้ดูพร้อมออกผจญภัยได้ทุกเมื่อในขณะเดียวกันรายละเอียดทุกจุดก็ให้ความหรูหราสมฐานะรถระดับเรือธง มองจากด้านข้างตัวรถมีขนาดใหญ่ยาวและสูงอย่างชัดเจนเส้นสายเหลี่ยมสันคมชัดตลอดแนวตัวถังบ่งบอกถึงความแข็งแรงพร้อมลุยซุ้มล้อขนาดใหญ่สวมล้ออลลอยดีไซน์พิเศษขนาดใหญ่ให้ภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและหรูหราไปพร้อมกันช่วงล่างยกสูงทำให้มีระยะใต้ท้องรถที่มากพอสำหรับการข้ามอุปสรรคในเส้นทางยากยากบันไดข้างช่วยให้การขึ้นลงรถทำได้ง่าย แม้ตัวรถจะสูงมากก็ตาม ด้านท้ายของแท้งเก้าร้อย โดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่งฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เปิดปิดอัตโนมัติช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการขนสัมภาระหรือการเปิดท้ายด้วยมือที่ไม่ว่างท่อไอเสียคู่ดีไซน์สปอร์ตช่วยเสริมความรู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายใน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราระดับรถซูเปอร์ลักชัวรี่เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงตกแต่งด้วยลายเย็บสุดประณีตให้สัมผัสนุ่มสบายแดชบอร์ดออกแบบหรูพร้อมจอดิจิทัลขนาดใหญ่พาดยาวเต็มแผงคอนโซลรวมหน้าจอผู้ขับหน้าจอกลางและหน้าจอฝั่งผู้โดยสารเข้าด้วยกันอย่างลงตัวให้อารมณ์เหมือนนั่งอยู่ในยานอวกาศระบบไฟภายในห้องโดยสารแบบ ambient light สามารถเปลี่ยนสีได้หลายโหมดเพิ่มบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังควบคุมได้ทั้งระบบเสียงระบบโทรศัพท์ระบบนำทาง และโหมดการขับขี่หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลสามารถแสดงข้อมูลครบถ้วนตั้งแต่ความเร็วรอบเครื่องยนต์แผนที่ระบบนำทาง และสถานะของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางมีระบบระบายอากาศระบบอุ่น และระบบนวดในบางรุ่นเพื่อความสบายสูงสุดในการเดินทางไกลเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางระดับพรีเมียมพร้อมที่พักแขนและหน้าจอควบคุมแยกต่างหากรวมทั้งอาจมีเบาะแถวที่สามสำหรับการใช้งานแบบเจ็ดที่นั่ง ในด้านเทคโนโลยี GWM Tank เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก จัดเต็มด้วยระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียมลำโพงรอบคันให้เสียงคมชัดทุกมิติหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความโปร่งให้ห้องโดยสารระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายหลายตำแหน่งระบบปรับอากาศแบบแยกสี่โซนทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งสามารถตั้งอุณหภูมิได้ตามต้องการ ระบบความปลอดภัยคืออีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้แทงเก้าร้อยโดดเด่นในตลาดประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันหน้ารวมไปถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถและการขับผ่านพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายมากแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ก็ตาม ในด้านสมรรถนะ GWM Tank เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรแบบทวินเทอร์โบทำงานร่วมกับระบบไฮบริดให้กำลังมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองได้ทันทีที่เหยียบคันเร่งเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่องระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะสามารถปรับกำลังไปยังล้อแต่ละล้อได้ตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ สำหรับสายลุยแทงเก้าร้อยมาพร้อมโหมดออฟโรดหลายรูปแบบทั้งโหมดทรายโหมดโคลนโหมดหินและโหมดหิมะมีระบบบล็อกเฟืองหน้าและหลังระบบช่วยลงทางชันและระบบช่วยไต่ทางลาดชันช่วงล่างแบบถุงลมสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ตามสภาพการใช้งานช่วยให้รถสามารถลุยน้ำและอุปสรรคสูงๆได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในป่าภูเขาหรือเส้นทางวิบากหนักๆในขณะเดียวกันการขับขี่ในเมืองก็ทำได้ดีเกินคาดถึงแม้ตัวรถจะใหญ่แต่พวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับให้เบาในความเร็วต่ำเพื่อความคล่องตัวในการเลี้ยวและจอดรถเมื่อใช้ความเร็วสูงพวงมาลัยจะหนืดขึ้น ให้อารมณ์มั่นคงและปลอดภัยระบบไฮบริดยังช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทย ในส่วนของราคาจำหน่ายในประเทศไทยแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่จากสเปคและตำแหน่งทางการตลาดคาดว่าราคาจะอยู่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือกเมื่อเทียบกับคู่แข่งระดับเดียวกันอย่าง Toyota Land Cruiser Lexus แอล เอ็กซ์ หรือ Range Rover ซึ่งราคาสูงกว่าอย่างชัดเจน GWM Tank เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการ เอส ยู วี ซึ่งให้ทั้งความหรูพลังและเทคโนโลยีในราคาที่คุ้มค่ากว่า โดยสรุปแล้ว GWM Tank เก้าศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก คือ เอส ยู วี แห่งอนาคตที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียวทั้งความแข็งแกร่งความหรูหราและความล้ำสมัยมันเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองการเดินทางไกลและการผจญภัยในเส้นทางโหดหากคุณกำลังมองหารถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนี่คือหนึ่งในรุ่นที่คุณไม่ควรมองข้ามในปี สองพันยี่สิบหก และถ้าชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thai-Car Zone เพื่อไม่พลาดคลิปรถยนต์สุดล้ำจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ